สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะจะดูเพลงของวง
เปิดเวอร์
DAY six นั่นเอง คัมแบ็กไปโอ้
เย้ ได้ comeback แล้ว
อะไรออก ออกครบยังเอาจากกลุ่ม
ไม่ออกจากกลุ่มพบแล้วจะเดฟจะ comeback ได้ไง
เอออะไรอะทำอะไร เอ้ยชื่อเพลงว่า Welcome to the Show
To the show เออไปอย่ารอช้า
ค้างแป๊บนึงนะ
พระเอกดีหรอ
อืม
이젠 혼자가 아닐 무대 너무나 감격스러워. 끝없는 가능성 중에 날 골라줘서 고마워.
เพลงดี
나와 맞이하는 미래가
แต่ดนตรีมีความเป็นแบบ J-pop ไหม
ฉันยังไม่รู้สึกถึงความว่าเป็น
เหรอ
J-pop นะแต่มันอาจจะแล้วแต่ไง
있을지도 몰라. 그래도 내 손 놓지 않겠다면 It's all let's go. Welcome to the show.
อ๋อ
ยองเคก็หล่อพี่ซอกจินก็หล่อโดอุนก็หล่อวันพิวก็หล่อ
หล่อทุกคน หล่อ
이것만큼은 맹세할게. 내 전부를 다 바칠게. 네 눈빛 흔들리지 않게 날 바라보며 서 있을게. 알아 너의 결정이 쉽지 않았을 거야. 후회 없게 하는 건 이제 나의 몫이야. 끝까지 같이
แต่เพลงดีมากเลย
가겠다면 It's all let's go. Welcome to the show.
อ๋อ หล่อมาก แต่ชอบมูดการถ่ายมีแบบเนี้ย
이것만큼 은 맹세
อือหือ
할게. 내 전부를 다 바칠게.
พี่ซองจินหล่อมาก
들리지 않게
ทรงผมแบบนี้ผมยาวหน่อยๆก็โอเคคือหล่อเลย
อืม
내일 그날의 너 그때도 네 손 꼭 잡은 채 너라서 행복했다고 서로가 말할 수 있도록 이것만큼은 맹세할게. 내 전부를 다 바칠게. 네 눈빛 흔들리지 않게 널 바라보며 서 있을게.
เพลงดีแบบสดใสอ่ะ
ดนตรีมีความแบบติดหูอะในความรู้สึกเรา
อืม ดี
เออดีดี ดีไงดียังไงก็ดีอยู่แล้วเราเชื่อ่มั่นและมั่นใจความเพลงของ
ใช
DAY6 อยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าฉันเป็น myday <laughs> ฉันแน่นอนฉันต้องเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าเพลงดี
แต่เพลงเขาดีอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปฟังเพลงอื่นๆ เท่าที่ฟัง
เพลง
spoil เพลงก็
อืม
มีหลายเพลงที่น่าสนใจ เออ
จะไปแอบฟังบ้าง
แบบดี
พอเป็นเพลงที่ติดหูตลอด DAY6 นี่ต้องยอม
แต่เราบอกว่าเนื้อเพลงเท่าที่ดูซับที่ขึ้นแปลก็
อืม
มันก็มันก็แล้วแต่คนคิดแล้วแต่คนตีความอะนะว่าจะแบบมุมไหนอย่างเราเราอาจจะตีความในมุมแบบ myday กับ DAY6 อะ เออมันก็จะรู้สึกแบบนิดนึง
อืม อืม
แล้วก็ กูก็คิดถึงอีกคนหนึ่งด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไร
เข้าใจได้
แต่นั่นแหละเออเนาะ <laughs> Fourever ไง คลิปสี่ตอนนี้ต้องคลิปสี่แล้ว ไม่ฉันคลิปห้ามาตลอด
คิดพลาดต่อไป
อ่าโดยรวมคือเพลงดี
เออ ใช่เพราะ
พอแล้วก็ หล่อเหมือนเดิมรอดู บัมแบบแบบว่าภาพหนุ่มๆจะเป็นยังไงคือดีมาก ใครที่รอแบบ DAY6 comeback เนาะก็แบบไปฟังได้แล้วนะจ๊ะ
อืม ใช่เพราะเพลงดีจริงแบบติดหูด้วยแหละแล้วก็ดนตรีเราว่ามันก็โอเคนะมันดูแบบ สดใสดีอะแต่ไม่รู้ว่าความหมายเพลงจะสดใสหรือเปล่าต้องไปตั้งใจอ่านก่อน
คือเรารู้สึกว่าความหมายมันไม่ได้เศร้าแบบนั้นเท่าที่อ่านอะคือมันอาจจะมีความแบบ
อืม
เป็นความหมายที่ดีซึ่งจะแบบว่าเออก็ไปด้วยกันไปเราจะแบบว่าสนับสนุนกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เท่าที่จับใจความจากซับนะก็จะประมาณนี้แต่โดยรวมคือ
อืม อืมอืม อืม
ดีใครยังไม่ได้ฟังก็อย่าลืมไปลองฟังกันนะจ๊ะแล้วก็ฟังเพลงนี้แล้วก็ไปฟังเพลงในอัลบั้มอื่นๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็รอดูกันว่าปีนี้ จะมีคอนเสิร์ตมาหรือเปล่าเออจะมี World Tour ไหมเดี๋ยวมารอลุ้นกัน
เออ น่าจะมีไม่น่าพลาด
ก็ขอให้ผู้กดบัตรได้ด้วยสาธุ
ได้แน่นอนเรามีทีมงานคุณภาพ
โอเค วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย